สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวใน ตัวของ Brown มืดนะครับ ตัวครบรอบ 11 ปีนะครับ มารีวิวนะครับ ก็ในส่วนของคอลโบ ดันเจียนเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ คู่เทพก็จะหา ID มารีวิวนะครับในส่วนของ ID หลักก็ได้ ไลออนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวครับ รีวิวทีหลังนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Brown มืดใหม่นะครับ Brown มืดใหม่ นี่ครับ อย่างเท่ นี่ครับบึบ จึก จึกเอาไม่ออก skill ตูมช้างครับมี แบบมันเท่เกินอะ ตูม โอ้โหมันเท่เกินอ่ะคนดูดูดิ มันเท่มาก ออกแบบแบบ ตูมช้าง โอ้โห ขนาดไม่ใส่โดนแน่นอนนะครับ โหมันก็แบบ เท่ได้ขนาดนี้อ่ะคิดดู ถ้าใส่โดนแน่นอนนี่มันจะขนาดไหน ก็มารีวิวในด่านที่แบบเห็นเขาชอบรีวิวกันนะ ด่านนี้นะครับ สำหรับทีมงานนะที่ชอบรีวิวทีมงาน Ranger ไฮไลท์เกี่ยวกับตัวละครเนี่ยรู้สึกว่ามันมีด่านนี้ด้วยนะที่ชอบทำไฮไลท์ เฮ้ยไกลอยู่นะ ตุ้ม ประมาณ300จุดเกือบ400อ่ะ ตุ้มตุ้ม ประมาณ โอ้โหไกลอยู่ไกลอยู่ถือว่า ไม่ได้แย่ครับ โอ้ย ไกลอยู่นะครับไกลอยู่ แบบมันเท่ด้วยไงประเด็นก็คือมันเท่ด้วยไงตัวนี้ ความหล่อเท่นะครับให้10เลยนะครับ skill อะไรก็10 10เต็ม10ไม่หักนะครับ ช่วงนี้ตัวเกมก็มีบัฟแปลกๆอะไรหลายอย่างนะครับแบบ ยิ่งแบบเมื่อวานนี่แบบเปิดมาใหม่ๆนี่น่าหงุดหงิดมากเลยครับ บั๊กอะไรเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กตัวละครหายบั๊ก แลกแบบไอ้กบ9ดาวใครที่แลกกบก็น่าจะรู้ว่าคือ แลกมาแล้วคือมันไม่ได้อะ ตุ้ม ยืนคุยสบายอยู่หรือมั้ง ออก skill นะเพื่อนโอ้โหแรง แรง ขนาดไม่ใส่โดนนะเนี่ย ตูม ยิงเลยโอ้โห ถ้ามีโดนแล้วก็ น่าจะโหดกว่านี้ โอ้ถ้ามีเกียร์โดนรอบที่แล้วใส่ให้เนี่ย ไถแทงโดนนะ น่าจะแบบ มาเพื่อตัวนี้จริงๆ ที่เป็นเกียร์ดาบ รอรับตัวบราว เทวะหรือว่าบราว ไม่เป็นบราวช้างบราวไม่ skill ออกเป็นช้างนี่แหละ บราวนรกฝึกหัดบราว นรกสายฟ้า บราวนรกช้าง9ดาว ก็ความสามารถที่ผมอยากได้ก็มีนี่ร่างโครมบัวเนี่ย ยังชอบเลยร่างโครมบัวเนี่ยก็คือสามารถ เรียกเพื่อนมาแบบติดน่าจะ 100% นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวของ ผมนะครับใน ID ของทำบ้านหรือว่า ID ของคนดูหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มารีวิว นี่นะครับ ยังไม่แมสนะครับ ไว้แม็กจะมารีวิวมาให้ทีหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเบามืด ครบฉลองครบ11 ปีนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับ
Do you think that I'm invisible?